โยโยโยบ่าย2ตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยก 77 ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลี้ยวเกมเวลาตี 2ตรงฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเพลย์ออฟเลื่อนชั้นรอบรองชนะเลิศนัดที่2นะครับลีดส์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับนอริชซิตี้ครับนัดแรกเสมอกันมา 0-0 ที่บ้านของนอริชนะครับโอกาสยังคงเปิดกว้างครับลีดส์ของดานิเอลฟาเก้ยังหมดสิทธิ์ใช้งานแพทริกแบมฟอร์ดกับปาร์ตเกาสเตานะครับ2แกนหลักที่เจ็บตัวหลักคืนนี้ก็โจโรดอนกับอีธานอัมปาดูคุมเกมรับตรงกลางก็เกนกามาร่าแนวรุกแดเนียลเจมส์วิลฟริดยอนโตคริสเซโอซัมเมอร์วิลนะครับกองหน้าเป็นจอร์จิริโอรุตเตอร์เหมือนเดิมในขณะที่นอริชของเดวิดวากเนอร์นะครับยังไม่มีแอชลีย์บานกับโอเนลเอนันเดสที่ยังเจ็บนะครับแกนหลักก็เชนดัฟฟี่กิฟสันตรงกลางแคนดี้แม็กคลีนนะครับมาเซลิโนนูเนสแนวรุกก็นำโดยบอค่า ไซนะครับมีกาเบรียลโกเมสจอห์นโลครับหน้าเป้าเป็นโจชัวซาเจนนะครับเจอกันในฤดูกาลปกติเป็นลีดส์เอาชนะไปกลับในบ้าน 1-0 เกมเยือน 3-2 นะครับคู่นี้ก่อนเกมลีดเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆลีดได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับแล้วจะว่าไปผลงานภาพรวมฤดูกาลนี้ลีดดีกว่าด้วยนะครับจบอันดับ 3 ในขณะที่นอริชไปจบอันดับ 6 โควต้าสุดท้ายของการเพลย์ออฟเลยครับดูแล้วลีดกลับมาเล่นในเอลแลนด์โรดครับตัวก็ยังอยู่กันครบนะครับไม่น่ามีปัญหาสำหรับลูกทีมดานิเอลฟาเก้ครับลีดจะเปิดบ้านเบียดชนะได้อย่างน้อย1ประตูใน 90 นาทีเพื่อเข้าชิงชนะเลิศไปลุ้นเลื่อนชั้นนะครับให้เชียร์ยูงทองลีดส์ยูไนเต็ดเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย